หอมหอมหอมเป็นแต่แซ่บแท้เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้โห ควันขโมงอันนี้ไม่ไม่ใช่หมอกนะเพื่อนๆอันนี้ควัน ว้ายบรรยากาศอย่างนี้นะเพื่อนๆต้องกินหมึกย่างส้มตำขอบอกเลยต้องกินให้ได้ก่อนตาย มาที่เนี่ยไม่ต้องกลัวเหงานะเพื่อนเพราะทางขวามือเจ๊หวึ่งเนี่ยนะคะก็จะเป็นภูผาตะวันค่ะส่วนซ้ายมือของเจ๊หวึ่งนะคะก็จะเป็นนารายณีส่วนมองตรงไปฝั่งกันนู้นนะคะเห็นเต็นท์ไกลๆอยู่วิบวิบวับวับและสงสัยจะเป็นพ่อของลูกเจ๊หวึ่ง วิวภูเขาหมอกแม่น้ำอุ้ยสวยถูกใจเพื่อนๆไหมล่ะคะ ชะอมเนี่ยนะคะก็เป็นตำบลหนึ่งของอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนี่เองนะคะอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะคะแล้วก็มีจุดกางเต็นท์ที่พักนี่เยอะมากบรรยากาศนี่ฟินเวอร์ๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมานี่ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะไม่มีที่พักค่ะรับรองเป็นตับตับค่ะ <laughs> เข้าตรงนี้ออกตรงนั้นไม่พอใจตรงไหนก็แล้วแต่เลยค่ะตามสบายตามสะดวกเลยนะคะที่นี่ที่พักเยอะจริงๆค่ะแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยช่วงปลายฝนนะคะต้นหนาวแบบนี้นะคะธารารินนะคะก็มาก็ไม่ยากเลยค่ะก็ใช้เส้นกรุงเทพนครนายกนะคะมาที่บ้านนาแก่งคอยจนมาถึงตำบลชะอมนี่นะคะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรค่ะปักหมุดมาเลยนะคะง่ายๆถนนยิ่งมาง่ายไปสะดวกถนนค่ะ ตอนนี้เจ๊หวึ่งก็อยู่กับลุงปื๊ดนะคะสวัสดีค่ะลุงปื๊ดค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะถ้ามาที่ธารารินเนี่ยนะคะก็จะเจอลุงปื๊ดเป็นเจ้าของสวนที่นี่นะคะมีอะไรเนี่ยให้ลุงปื๊ดช่วยเหลือได้ค่ากางเต็นท์ที่เนี่ยคิดยังไงคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ค่ากางเต็นท์ที่นี่นะครับ ก็หัวละ สองร้อย แต่ว่าเราจะพยายาม นโยบายคือไม่ ไม่คิดอะไรเพิ่มนะ ห่วงยางฟรี
ค่ะ
ไฟฟรี ทุกอย่างฟรีหมด
อื
มีห้องน้ำนะครับ
ม
ฟรีหมดทุกอย่าง ก็พยายามจะไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มนะ
ค่ะอยู่ในนี้หมดเลยเรียกว่าสองร้อยต่อคนต่อเต็นท์หรือยังไงคะ
อยู่ในนี้หมดเลยครับสองร้อย ต่อคนต่อ ต่อหัวครับต่อคนต่อคืนครับ
อ๋อต่อคนต่อหัวนะคะแล้วก็เอ่อน้องหมานี่เข้าได้ไหมลุงปื๊ด
น้องหมาเข้าได้ครับ แต่ว่าต้อง ต้อง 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 control ให้ดีนิดหนึ่ง
อ่า
เพราะว่า บางทีน้องหมาตัวโต ๆ เนี่ยมาแล้วกวนนะครับเจ้าของก็ดูแลนิดหนึ่งครับ
อ๋อค่ะ ค่ะแล้วเปิดทุกวันไหมคะที่นี่เปิดยังไงคะ
เปิด เปิดทุกวันครับ เปิดทุกวัน
ค่ะแล้วมีเวลาเข้าออกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ปกติแล้วถ้าเกิดเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็ ประมาณเข้าออกประมาณเที่ยงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาลานว่าง
อื ม
ๆ เนี่ย ตอนออกก็อาจจะบ่ายก็ได้อะไรก็ได้
อ
ไม่ ไม่ซีเรียสนะครับเรา
ืมไม่ไม่ไม่ซีเรียส
เรา เราค่อนข้างจะให้อิสระในการเที่ยวอะครับบางคนก็กลับ
อืม
กลับค่ำ ๆ ถ้าวันธรรมดานะครับ
และสวัสดิการมีไหมคะที่นี่ลุงปื๊ดสวัสดิการร้านค้าหรืออะไร
ร้านค้ามีอยู่ข้าง ๆ นะครับ
อ่าค่ะ
ข้าง ๆ รั้วติดกันเลยเป็นร้านค้า แล้วก็หมูกระทะมีบริการ
อ่าโทรมาได้เนาะ
ฟรีโทรได้สั่งได้ครับสะดวกสบายครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ มี WiFi ครับ โทรศัพท์ก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับ ผมพยายามติดเราเตอร์
ค่ะ
ไอ้ตัว booster ให้
อื
แต่ว่าก็จะมีบางช่วงครับ
ม ค่ะแต่บรรยากาศดีมากเลยคุณผู้ชมโอ้โฮหนูมองไปอื้อฮือมันฟินโคตรเลยเนาะ
ครับ ครับผม
แล้วตอนเนี้ยฝนตกนะและนี่อาเจ๊หวึ่งเห็นสระน้ำตรงนี้คืออะไรคะทำไว้ให้กับลูกค้าหรือยังไง
คือ คือสระน้ำเนี่ย ช่วง ช่วงน้ำ น้ำตกเนี่ยมันจะมีเฉพาะช่วงหน้าฝนนะครับ
อ๋อ
แล้วก็หน้า หน้าที่มันอาจจะเป็นเดือนพฤศจิกานี่น้ำไม่มีแล้ว
อื
เราก็เอาไว้ให้ลูกค้าตอนช่วงเดือนพฤศจิกาธันวา
ม อ๋ออันนี้ support ไว้ให้เลยอืม
ครับครับ ช่วงที่น้ำไม่มี
อืมดีเยี่ยมเลยค่ะ
ตอนนี้เพิ่งสร้างเสร็จยังไม่ได้เติมน้ำเลยครับ
แล้วก็เห็นแวบๆอยู่ว่ามีโรงเรือนตรงนี้นะคะเรียกโรงเรือนอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นโรงเรือนปลูกผักไว้สำหรับ ไว้สำหรับ
อ๋อ
อ่า ถ้ามีเหลือก็แจกนะครับ
อ๋อค่ะ
ถ้า ถ้า แล้วก็เป็นแคคตัส เป็นกระบองเพชรอะไรปลูกไว้
ค่ะเป็น
ไว้ให้ดูเล่นนะครับครับ
อืมสวยเดี๋ยวขอเจ๊หวึ่งชมหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
ค่ะเราไปชมกระบองเพชรกันเลยดีกว่าค่ะโอ้โฮสวยแล้วก็เยอะมากเลยนะคะเนี่ยขายเปล่าคะ
อ๋อ ไม่ได้ขายครับ ปลูกไว้ดูเล่น แล้วก็ให้ ให้ให้ชมอะครับครับผมปลูกไว้ดูเล่นเฉย
อ๋อ อ๋อค่ะๆๆมีอะไรจะฝากไว้กับเพื่อนๆที่มากางเต็นท์ที่นี่ไหมคะ
ๆ ก็ ก็ฝากเรื่องเที่ยว ท่องเที่ยวชะอมอะนะครับ ที่นี่เป็นที่ที่สวยมาก แล้วก็มีน้ำตกโป่งอีดกอะนะครับ ชะอม ทั้งชะอมเนี่ยส่วนใหญ่จะสวยนะครับ มีน้ำตก มีน้ำเล่น มีภูเขา มีป่านะครับ เชิญมาเที่ยวกันได้เลยนะครับ ช่วงแรก ๆ นี่ของเราอาจจะไม่สะดวกนิดหนึ่ง ก็ขอโทษด้วย
ค่ะ
เรื่องห้องน้ำ
ค่ะ
เรื่องอะไรเราก็จำกัดคนไว้อะนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราปรับปรุงทำใหม่ก็ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ขอ ขอชวนพวกเรามาเที่ยวกันนะครับ ทั้งชะอม
น้ำนี่ใสไหลเย็นมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นต้นน้ำที่มาจากเขาใหญ่นะคะไหลมาในช่วงฤดูฝนปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะโอ๊ยนะคะเนี่ยเล่นน้ำดีมากเด็กก็เล่นได้นะผู้ใหญ่ก็เล่นดีเลยที่นี่แล้วก็มีเสื้อชูชีพไว้บริการเราอีกต่างหากนะคะถ้าใครไม่เตรียมอะไรมาห่วงยางก็มีให้นะไม่ต้องกลัวเลยค่ะรับรองเลยเป็นไงคะน่าเล่นมาก ที่ธารารินนะคะเพื่อนๆเขาก็จะมีเนื้อที่เนี่ยประมาณสองไร่เลย แล้วก็จุดกางเต็นท์เนี่ยเขาก็จะมีสองจุดด้วยกันนะคะ จุดที่เจ๊หวึ่งยืนอยู่นี่ก็เป็นที่กางเต็นท์ ติดริมน้ำค่ะเห็นไหมคะโอ้โหเราจะเห็นน้ำเห็นวิวภูเขาแบบเด่นๆเลยนะ แล้วตรงนี้นะก็จะกางได้สักประมาณสิบหลังนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเต็นท์ใหญ่เต็นท์เล็กนะ ก็ต้องดูขนาดเต็นท์นะคะ แต่ถ้าเป็นเต็นท์เล็กๆเนี่ยนะคะ แบบสองคนอะไรเงี้ยก็ประมาณสิบหลังเนี่ยเห็นจะได้นะคะ เดี๋ยวเจ๊หวึ่งเนี่ยจะพาขึ้นไปดูบนเนินอีกที่หนึ่งไปที่กางเต็นท์นะคะ ไปตามเจ๊หวึ่งมาเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นจุดกางเต็นท์แบบสวนนะคะ จะมีลานหญ้านะคะ เนี่ยเราก็จะกางเต็นท์ได้ประมาณสักยี่สิบหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็แล้วแต่เต็นท์เล็กเต็นท์ใหญ่นะคะ ก็เพื่อนๆก็เลือกเอาเลยนะคะ มีสถานที่ให้เราเลือกขนาดนี้นะคะ นี่เลยต้นไม้ต้นนี้นะคะ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย เจ๊หวึ่งแนะนำเลยนะคะนี่จองเลยจองเลย ต้นนี้เขาก็จะค่อนข้างใหญ่นะคะ ใหญ่ที่สุดของที่นี่เลยนะ เจ๊หวึ่งว่ามันน่าจะล่มทั้งวันและแถมเขาอยู่ติดริมน้ำอีกค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมาก่อนนะ เจ๊หวึ่งแนะนำให้จองตรงนี้เลยนะคะ แต่กางเต็นท์นะคะในหน้าฝนนี่เจ๊หวึ่งจะต้อง remark ไว้อย่างหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่า หน้าฝนเนี่ยมันก็จะเฉอะแฉะแล้วก็ชุ่มฉ่ำนะคะ แต่วิวหมอกหรือแม่น้ำหรือความชุ่มชื้นของบรรยากาศเนี่ยมันจะดีมากๆเวอร์เลย แต่เราก็ต้องแลกกันนะคะ เพื่อนๆก็ต้องเตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อม พร้อมลุยที่จะเฉอะแฉะกันนะ <laughs> เอาค่ะ เตรียมให้พร้อมเลยค่ะ ความเฉอะแฉะก็จะมาเยือนเราแน่นอนนะคะ รับรองได้หน้าฝนเนี่ยนะบริเวณกลางเต็นท์เขาเนี่ยก็จะมีสวนทุเรียนด้วยนะคะ มีต้นทุเรียนต้นหนึ่งนะเนี่ยตรงนี้เจ๊หึงเห็นเนี่ย โอ้ยและยังมีลูกนะคะเนี่ยโอ้ยลูกกำลังใหญ่เลยเนี่ยเกิดมาเพิ่งเคยเห็น ไม่เคยเห็นทุเรียนเลยนะเนี่ยต้นทุเรียนมีลูกอย่างเงี้ยเจ๊หึงไม่เคยเห็นเลยจริงๆโอ้ย คักขนาดตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ เราก็ต้องจอดรถตรงนี้นะ แล้วก็ขนของเข้าไปในจุดกางเต็นท์เพราะจุดกางเต็นท์นี่ก็จะมีแบบไม่ได้กว้างมากเนาะแล้วเขาก็จะมีรถให้เราขนนะคะ แต่เราต้องจอดรถไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊หวึ่งเนี่ยจะพาไปดูห้องน้ำต่อเลยค่ะ ตามเจ๊หวึ่งมาเลย ก็สบายๆค่ะที่นี่ ห้องน้ำเนี่ยนะคะ ตอนนี้เขาก็จะมีอยู่สองห้องนะ แต่อนาคตเนี่ยเขาเพิ่มเติมแน่นอนค่ะ เพราะว่าทางสวนเนี่ยเขาเพิ่งเริ่มเปิดนะคะ เนี่ยโอ้โห มีแอลกอฮอล์ให้เราด้วยนะทางนี้เพื่อความปลอดภัยนะคะ อะไรที่เราใช้ร่วมกันนะคะ หยิบจับร่วมกันนะคะ เราก็ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ ฉีดที่มือเราสำคัญมากเลยนะคะ ตอนนี้โควิดกำลังแรงนะคะ เนี่ยอ่า เราเที่ยวอย่างปลอดภัยได้นะคะเนี่ยจะใช้อะไรเราก็ฉีดหยิบจับอะไรเราก็ฉีด และในห้องน้ำนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนะคะเนี่ยจะหมุนให้ดูนะคะ ก็จะมีฝักบัวค่ะ แล้วก็มีชักโครกมีสายชำระนะคะ แล้วก็มีที่แขวนผ้าตรงนี้นะคะ และน้ำแรงมากเลยเจ๊หวึ่งมาใช้บริการแล้วเมื่อคืนนี้โอ้โหอาบน้ำประทับใจจริงๆอ่ะ ก็จะมีอยู่สองห้องรวมหญิงรวมชายอยู่ในห้องเดียวกันเลยนะ และข้างๆเนี่ยก็จะเป็นโถชักโครกค่ะสำหรับผู้ชายนะคะ ตามเจ๊หวึ่งมาเลย ก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ มีสองด้านเลยโถชักโครก ค่ะ ก็จะมีสามสามนะคะ และบริเวณจุดซักล้างนะคะก็จะอยู่ข้างห้องน้ำเลยนะคะ นี่มาถังขยะพร้อมค่ะ อ่าเราจะหยิบจะจับอะไรก็ฉีดเหมือนเช่นเคยนะคะ นี่มีอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาล้างจานหรือฟองน้ำนะคะนี่แล้วก็ เปิดน้ำล้างจานตรงนี้นะคะ ทิ้งขยะตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราก็ฉีดแอลกอฮอล์เช็ดมือสักหน่อย แค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ปลอดภัยแล้วค่ะ โอ้หมึกไข่จะหมึกไข่โอ้ มาเที่ยวอย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยนะคะ อย่างเนี้ยครัวก็เป็นครัวของเรานะทำอาหารกินเอง กินกับครอบครัว กินกับคนที่เรารักนะคะ แล้วก็เลือกอาหารที่เราชอบนะคะ กินง่ายๆแบบเลี้ยงง่ายนี่ตายยากๆนะคะ <laughs> ก็เนี่ยสไตล์เจ๊หวึ่งนะ วันนี้เจ๊หวึ่งก็อยากกิน หมึกไข่ค่ะ โอ้โห อยากกินหรูนะคะ อยากกินอะไรก็กินไปค่ะเนี่ยเออกินไปก่อนเลยต้นเดือนกินไปก่อน กลางเดือนยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ <laughs> แล้ววันนี้ก็จะมีเมนูเนื้อย่างนะก็เด็กแล้วก็ส้มตำนะส้มตำแบบตามมีของเจ๊หวึ่งเลยนะ อะไรมีอะไรเจ๊หวึ่งก็ใส่อย่างนั้นนะ ก็เนี่ยเดี๋ยวจะย่างหมึกไข่แล้วตอนนี้เรามาย่างหมึกไข่กันดีกว่าเพื่อนๆอุ้ยน่ากินซะอะไรขนาด ร้อนนะร้อนนะกับน้ำจิ้มซีฟู้ด นะ โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆโอ้กินไปริมน้ำภูเขาอยู่ข้างหน้าแม่ มันจะฟินอะไรขนาดโอ้ยมีความสุขอะมีความสุขนะเจ๊หวึ่งก็อยากจะแบ่งปันความสุขให้เพื่อนๆนะคะอยากให้มาแคมปิ้งกันอย่างมีความสุขนะโอเคค่ะ หมึกไข่สุกแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลองดูรสชาติกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนี่ยไข่ปิ้นเลย โอ้โหไข่เยอะมาก เนี่ยนะก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็ปลาหมึกนะคะ จิ้มเข้าไปเลยนะเดี๋ยวหวึ่งจะชิมให้ดูนะว่ามันจะแซ่บขนาดไหน มาเด้อมาเด้ อมากินข้าวปลาน้ำกันเด้อเพื่อนๆ <laughs> เจ็บคักเจ็บหนูโอ้โหควัน ไงล่ะคะเพื่อนๆที่นี่สวยถูกใจเพื่อนๆไหมล่ะคะก็เจ๊หวึ่งก็อยากจะแนะนำที่นี่ก็เป็นที่เปิดใหม่ที่นะคะก็อาจจะมีอะไรที่แบบติดขัดไปบ้างนะคะแต่อนาคตก็อาจจะพัฒนาทางสวนพัฒนากว่านี้แน่นอนค่ะก็เป็นที่หนึ่งที่อยากให้เป็นทางเลือกของเพื่อนนะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมีอะไรสงสัยนะคะคอมเมนต์เข้ามาถามเจ๊หวึ่งได้เลยหรือว่าอยากให้เจ๊หวึ่งนี่พาไปเที่ยวที่ไหนทำอะไรอย่างไงนะคะเจ๊หวึ่งเนี่ยยินดีตอบทุกคำถามเลยและสุดท้ายนะคะก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกด subscribe ให้กับเจ๊หวึ่งนะคะเพื่อเราจะได้ไปเที่ยวกันทุกที่เลยค่ะอย่าลืมนะคะขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะแล้วก็ขอให้ท่องเที่ยวอย่างมีความสุขทุกๆคนเลยค่ะตอนนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ